ครูคะบรรทัดที่ห้าพียอโซนี่คือพีดาเหรอคะ
아,
พีดาแปลว่าอะไรคะโอชิพีดาแปลว่าอะไรได้ไหม
ร่วงเหรอคะ
แปลว่าบาน
อ้าว
ที่พีดาแปลว่าบานนะดอกไม้บานถ้าร่วงคือชีดาแบบเขียวนะคะชีดานี้เขียวเฉาอะไรเงี้ยนะคะ
네, 뭐 떨어진다 생각하면 돼 요.
เขียวเฉาร่วงอะไรเงี้ยดอกไม้อะนะคะแต่ถ้าจะร่วงจริงเลยก็เป็นตอรอจีดาได้อีกนะนะคะถ้าอยากร่วงเลย ตอรอจีดาเลยก็ได้อันนี้คือร่วงเลยจริงๆร่วงหล่นเลย
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเนาะนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ
예.
นี่อันนี้มีเป็นแบบถามตอบคำถามนะคะแล้วก็จะมี ครูจะข้อที่สองจะเป็นการให้ข้อมูลแล้วข้อมูลนี้ถูกหรือผิดแล้วถ้าผิดแก้ยังไงโอเคเนาะแล้วก็จะมีที่สามคือถามเกี่ยวกับ ตัวเราเองนะคะโอเคเนาะ สอบมีสามอันนะอันที่หนึ่งนะคะ
1번. 이 사람은 어디에 갔습니까?
เอ่อยงซันคาโจคงวอนนี่ 갔어요
이 사람은 용산가족공원에 갔어요. 2번. 왜 거기에 갔습니까?
ทำไมถึงไปที่นี่ ทำไมถึงไปที่นี่ เอ่อ ทำไมถึงไปที่นี่ทำไมถึงไปที่นี่
คอกีนะคอกีแปลว่าอะไรคะคอกี
이
คอกีที่นั่น
นั่นถ้าที่นี่จะต้องอยู่ที่ที่เรานั่งอยู่เนี่ยนะคะ <laughs> อยู่บ้านคุณพิมพ์เนี่ยที่นี่อย่างเงี้ยเนาะ
ทำไมถึงไปที่นั่นเอ่อ พอ พอดกด구경을 했어요ได้ไหม
มันไม่เป็นไม่มี
เอ๊ะ ไม่ใช่
การบอกเหตุผลนะมันไม่มีแกมมาตระกูลเหตุผลวัตถุประสงค์
네, 왜 이유 죠?
เขาไม่ได้ถามทำอะไรนะถ้าเขาถาม 거기에서 뭐 했어요? เราตอบ 벚꽃 구경을 했어요 อันนี้ได้นะคะ 용산 가족공원에서 벚꽃 구경을 했어요 ถ้าเขาถาม 뭐 했어요? แต่เขาถาม 왜 갔어요? 왜 갔습니까?
ทำไม
กิริยาหลักเราคืออะไร 왜 갔어요? กิริยาเราคืออะไรคะ กิริยาหลักเราต้อง
คาโด
ถูกต้องต้องลงท้ายด้วยคาดาคำตอบเราต้องลงท้ายด้วยคาดา
อ่า ต้องเป็น 벚꽃 구경을 하러 갔어요.
ต้องค่ะ
벚꽃 구경을 하러 갔어요. 3번. 거기가 어땠습니까?
ที่นั่นเป็นอย่างไร ที่นั่นเป็นอย่างไร ที่นั่นเป็นอย่างไรอ๋อที่นั่นเป็นอย่างไรต้องตอบอันนี้ 벚꽃이 많이 피어서 아주 아름다웠습니다.
꽃이 많이 피어서 아주 아름다웠습니다. 4번. 그곳에서 무엇을 했습니까?
아, 산책도 하고 사진도 찍었어요.
산책도 하고 사진도 찍었어요. 찍었습니다.
ได้ทั้งคู่เนาะนะคะคำตอบจะอยู่ในพวกนี้หมดเลยเขาถามว่าไปที่ไหน 어디에 갔어요 어디에 갔습니까 อันนี้คือคำตอบของข้อที่หนึ่งเนาะ용산 가 족공원에 갔 습 니다
가 족 공원에 갔 습 니 다.
นะคะอันที่สองเขาถามว่าไปทำไมใช่ไหม
왜 거기에 갔습니까?
นะคะหรือเขาจะถามเป็น용산가족공원에 무엇을 하러 갔 습니 까 ไปเพื่อทำอะไรก็ได้นะคะนะอันนี้คือคำตอบข้อที่สองนะอยู่ตรงถึงตรงนี้เลยเนาะนะคะไปเพื่อดูดอกเนี่ย
갔 습 니 까?
벚꽃อะนะคะซากุระเกาหลีอะเนาะนะถามว่าเป็นยังไงต้องเป็นประโยคที่ใช้ในการพรรณนานะคะโอเคเนาะถามอ๋อเราบอกดอกไม้บานเยอะใช่ไหมสวยมากอันนี้นะถามว่าทำอะไรนะคะต้องตอบเป็นกิจกรรมนะคะคำตอบข้อสี่ตรงนี้เดินเล่นนะคะด้วยแล้วก็ถ่ายรูปด้วยอันนี้โอเคเนาะนะคะต่อมานะคะ
어땠습 니 까? 예, OX 퀴즈예요. 1번. 날씨가 많이 추웠습니다.
X.
날씨가 어땠어요?
날씨가 춥지 않고 따뜻했어요.
날씨가 춥지 않고 따뜻했어요.
นะหรือจะทั้งก้อนเลยก็ได้날씨가 춥지 않고 따뜻해서 아주 좋았습니다ก็พอได้อยู่นะแต่ก็คือไม่ใช่หนาวก็โอเคแหละเขาบอกว่าไม่หนาวหรือตอบ날씨가 춥지 않았습니다ก็โอเคอยู่นะคะ
네, 2번. 친구와 저는 공원 앞에서 만났습니다.
X.
어디에서 만났어요?
어, 학교 앞에서 만났어요.
학교 앞에서 만났죠. 공원 앞이 아니죠.
โอเคเนาะไม่ผิดเนาะนะคะ
3번. 이 사람과 친구는 공원에서 사진을 찍었습니다.
อ๋อ อันนี้ถูกค่ะ
예, 맞는 말이죠.
ถูก 맞습니다 นะคะ
예, 산책하고 사진 찍었고.
เขาบอกอยู่เนาะถ่ายรูปถ่ายรูปที่공원สถานที่ถูก <coughs> กรรมถูกกิริยาถูกนะคะ
네, 4번. 공원에 사람이 많아서 꽃을 구경하기가 힘들었습니다.
อันนี้ถูกแต่ประโยคแรกประโยคที่สองไม่ถูกค่ะ
ถ้าถูกครึ่งเดียวแปลว่าถูกไหม
ไม่ถูก
ไม่ถูกต้องเนาะนะคะ เหมือนตอนทำข้อสอบ TOPIK เดาข้อมูลเพิ่มเองได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ เรารู้ว่าคนเยอะถูก
네, 많았 어요.
แต่ว่า힘들었습니다หรือเปล่า เราไม่รู้ ไม่รู้แปลว่าผิด힘들었다ไหมไม่รู้นะคะ แปลว่าผิดเลยนะ ถูกครึ่งเดียวไม่ได้นะนะคะโอเคเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถือว่าไม่ถูก ต่อมานะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเนื้อหาข้างบนแล้วนะ เป็นของเราเองนะคะ เกี่ยวข้องกับประมาณเนี้ยนะคะ นี่เป็นตัวอย่างที่เราสามารถเอามาใช้ในการตอบได้นะ เวลาสถานที่เขาเรียงยังไงนะคะ
예, 이제 자기 생각 말하는 거예요. 1번. 주말에 어디에 가고 싶습니까?
เออ ไปที่ไหนดีเนาะ อ่าอ่า 도서관 도서관에 가고 싶어요.
도서관에 가고 싶어요.
ขอเวลาด้วยได้ไหมคะ เต็มๆได้ไหม
ขอเวลา
เมื่อกี้โจทย์ถามว่าไง ขอเวลาด้วยนะ เอาใหม่นะ
예, 다시. 주말에 어디에 가고 싶습니까?
อ๋อ <laughs> 주말에 도서관에 가고 싶어요.
주말에 도서관에 가고 싶어요.
ต้อง도서관에 นะ
관에
เพราะว่าต้องที่ใช้ 에 อย่างเดียวนะ ใช้ที่ 에서ไม่ได้นะ เพราะกริยาเราเป็น가다 เนาะ
가다. 2번. 누구와 같이 가고 싶습니까?
อ่าอยากไปกับใคร เอ่อ 친구하고 응? 가고 싶어요.
친구하고 가고 싶어요 หรือ 친구하고 같이 가 고 싶어요 นะ
같이 도 서관
จะใส่สถานที่เพิ่มก็ได้ เปลี่ยนเป็น함께 ก็ได้
함 께
นะคะ จะใส่คำว่าด้วยกันเพิ่มก็ได้นะคะ มาขยาย verb เพิ่มก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ไปกับเพื่อนคือไปด้วยกันกับเพื่อนอยู่แล้วเนาะ ไปที่ไหนถ้าจะใส่เพิ่มก็คือสถานที่ต่อเนื่องกับข้อข้างบนเนาะนะคะ ถ้าเกิดเป็นเต็มเต็มประโยคได้ไหมครูบอกขอเป็นนะคะ ตอนสุดสัปดาห์อยากไปที่ห้องสมุดด้วยกันกับเพื่อน ขอเต็มประโยคเลยนะ ขอเอาใส่ทุกอย่างเลยนะคะ
주말에 친구하고 도서관에 같이 가고 싶어요.
ต้องค่ะ
주말에 친구하고 도서관에 같이 가고 싶어요. 네. 마지막 3번. 거기에서 무엇을 하고 싶습니까?
เออ ไปห้องสมุดไปทำอะไรก็ 책을 읽어요.
เอาใหม่นะ ฟังคำถามดีๆนะ
네,다 시. 거기에서 무엇을 하고 싶습니까?
책을 읽고 싶어요.
읽고
읽고, 읽고,
읽고 싶어요.
책을 읽고 싶어요.
ขอสถานที่ด้วยได้ไหมคะ
도서관에서 책을 읽고 싶어요.
ขอเวลาด้วยได้ไหม
주말에 도서관에서 책을 읽고 싶어요.